วันนี้กับห้าผลไม้นะคะ ไตวายห้ามทานนะ อันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียวนะคะสำหรับหลายๆคนที่มีปัญหาเรื่องไตวายไตเสื่อมนะคะ ถามคำถามกันมาเยอะแยะมากมายเลยว่าเป็นโรคไตเราสามารถกินผลไม้ได้ไหมนะคะคำตอบก็คือกินได้แต่ต้องเลือกให้ถูกชนิดนะคะถ้าหากว่ากินผิดนะคะ
Okay.
อันนี้เนี่ยอาจจะอันตรายถึงชีวิตได้เลยทีเดียวนะคะ ในผลไม้เนี่ยจะประกอบไปด้วยวิตามินแล้วก็เกลือแร่เนี่ยเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งเกลือแร่ที่อันตรายสำหรับคนไข้โรคไตนะคะก็คือเกลือแร่โพแทสเซียมนั่นเอง ซึ่งมันจะมีอยู่ในผลไม้หลายๆชนิดนะคะ ดังนั้นเนี่ยในคลิปนี้พี่กานต์ได้รวบรวมนะคะ ห้าผลไม้นะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของไตวายไตเสื่อมนะคะ ควรเลี่ยงนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราทานเข้าไป ทานเข้าไปเยอะๆ ทานเข้าไปบ่อยๆเนี่ย อันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียว ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ว่ามันมีอะไรบ้าง มาเริ่มกันเลยกับผลไม้ชนิดที่หนึ่งนะคะ ก็คือทุเรียนนั่นเองนะ ทุเรียนเนี่ยเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาผลไม้เลยทีเดียวนะคะ หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบรับประทานมากๆเลย ในคนทั่วๆไปเนี่ยสามารถที่จะรับประทานทุเรียนได้ ในคนไข้โรคไตเนี่ยจะมีข้อห้ามหรือมีข้อจำกัดอยู่นะคะ ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเรามีปัญหาในเรื่องของไตวายไตเสื่อมระยะท้ายๆ การบริโภคทุเรียนจะเพิ่มแร่ธาตุโพแทสเซียมให้กับร่างกายของเรานะคะเพราะว่าไตเสื่อมระยะท้ายๆเนี่ยความสามารถในการขับออกของเกลือแร่โพแทสเซียมเนี่ยทำได้น้อย ถ้าเราทานทุเรียนเข้าไปบ่อยๆ ทานอาหารที่มีระดับโพแทสเซียมสูงๆเข้าไปบ่อยๆเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้ระดับโพแทสเซียมในเลือดเนี่ยเพิ่มสูงได้นะคะ มีผลต่อการทำงานของหัวใจ ทำให้หัวใจเนี่ยเต้นผิดจังหวะ หรือว่าทำให้หัวใจวายแล้วก็เสียชีวิตได้นะคะ เพราะฉะนั้นในคนไข้โรคไตระยะสุดท้ายทุเรียนควรเลี่ยงนะคะและผลไม้ชนิดที่สองนะคะ ก็คือกล้วยนั่นเองนะ ในกล้วยเนี่ยก็คือผลไม้ที่มีเกลือแร่โพแทสเซียมที่สูงมากเช่นเดียวกันนะคะ ในคนที่มีปัญหาในเรื่องของไตวายไตเสื่อมระยะสุดท้ายเนี่ยควรที่จะต้องเลี่ยงนะ และมีหลายคนถามเข้ามาว่าแล้วกล้วยดิบหรือว่ากล้วยห่ามล่ะคะพี่กานต์สามารถทานได้ไหมนะคะคำตอบก็คือทานได้นะคะ เพราะว่าในกล้วยดิบหรือกล้วยห่ามเนี่ยมันจะมีเกลือแร่โพแทสเซียมที่ค่อนข้างน้อยนะคะ เกลือแร่โพแทสเซียมจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเมื่อผลไม้ชนิดนั้นๆสุกมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในกล้วยดิบหรือกล้วยห่ามเนี่ยเราสามารถทานได้ แต่ถ้าหากว่าเป็นกล้วยสุกเนี่ยระดับโพแทสเซียมจะค่อนข้างสูงนะคะ เลี่ยงได้อยากให้เลี่ยง หรือถ้าหากว่าใครจะทานต้องทานด้วยความระมัดระวังและดูผลเลือดค่าโพแทสเซียมในเลือดของเราประกอบไปด้วยนะคะ ถ้าหากว่าในเลือดของเราเนี่ยโพแทสเซียมสูงอยู่แล้วผลไม้เหล่านี้ควรเลี่ยงนะคะและมาถึงผลไม้ชนิดที่สามนะคะ ก็คือมะละกอสุกนั่นเองนะคะ ในมะละกอสุกเนี่ยจะอุดมไปด้วยเกลือแร่โพแทสเซียมเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งมันจะมีผลต่อการทำงานของหัวใจ โพแทสเซียมสูง หัวใจเต้นผิดจังหวะสูงมากๆ หัวใจวายและเสียชีวิตได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเป็นมะละกอดิบที่เอามาทำส้มตำหรือว่าเอาไปแกงอะไรอย่างนี้ อันนี้สามารถทานได้นะคะ โพแทสเซียมต่ำปลอดภัยนะคะ และมาถึงผลไม้ชนิดที่สี่นะคะ ก็คือมะม่วงสุกนั่นเองนะคะ ในมะม่วงสุกเนี่ย มีทั้งโพแทสเซียมสูง แล้วก็น้ำตาลที่ค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีภาวะไตวายไตเสื่อมระยะท้ายๆและเป็นเบาหวานร่วมด้วยนะคะ มะม่วงสุกเนี่ยควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ แต่ในส่วนของมะม่วงดิบอันนี้สามารถทานได้นะคะ และสุดท้ายนะคะ ผลไม้ชนิดที่ห้าก็คือแก้วมังกรนั่นเอง ในแก้วมังกรเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกับผลไม้ชนิดอื่นๆนะคะ ที่คนไข้โรคไตควรระมัดระวัง เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผลไม้ที่คนไข้โรคไตควรระวังก็คือผลไม้สีเหลือง แต่แก้วมังกรเนี่ยสีไม่ได้เหลืองแต่มีระดับโพแทสเซียมที่สูงมากๆเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาในเรื่องของไตวายไตเสื่อมระยะท้ายๆ การบริโภคแก้วมังกรต้องระมัดระวังมากๆเลย ต้องดูผลเลือดระดับโพแทสเซียมในเลือดเนี่ยประกอบไปด้วย ถ้าโพแทสเซียมในเลือดสูงอยู่แล้ว แก้วมังกรแนะนำว่าต้องเลี่ยงนะคะ เพราะอันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียว ก็ครบไปแล้วนะคะกับห้าผลไม้นะ ถ้าหากว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของไตวายไตเสื่อม โดยเฉพาะไตวายไตเสื่อมระยะสุดท้ายนะคะ ควรเลี่ยงหรือห้ามทานเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่ามันมีอันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียว เดี๋ยวพี่กานต์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งว่ามันมีผลไม้อะไรบ้างนะคะ หนึ่ง ทุเรียน สอง กล้วย สาม มะละกอสุก สี่ มะม่วงสุก และก็ห้า แก้วมังกรนะคะ ไประมัดระวังตัวเองและดูแลค่าเกลือแร่ในเลือดให้ดีให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม อันนี้ก็จะปลอดภัย ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่กานต์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ